โอ๊ย เลาสงสัยเลา อั่น เลา เลาเครียด น้องจ๊อด ก็เป็น อ่า ก็ ดอก บางเที่ยก็ดาย อั่น เพราะว่า อั่น <sighs> จั่งใดล่ะ จ๊อด เอื้อยน้ำท่วมปากแหม จ๊อด จ๊อด อั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ น้องเมย์ น้องเมย์ เอ่อ น้องเมย์ลงไอ้ ไอ้นี่ให้ ให้หน่อยได้ไหม อยากให้จ๊อด อ่า แท็กมาหลังบ้านพี่น่ะ ของไม่มีสิทธิ์โนเลยอะ หรือว่าเป็นของพี่สุจ๊ะ ของพี่ ของพี่ ของพี่น้องบัว ของพี่ เพราะว่ามันหายเป็น เป็นบางครั้ง ว่างหั้นพี่เห็นอยู่ เออ หมุนหมุนคุณบัวค่ะ มีหลังบ้านไหม อ่า ไหมกับคุณจอร์จ หมุนหมุน ใช่ใช่ หายหมุนหรือยังตอนนี้ เอ่อ จอด จอดลองเขียนเข้าไปเด้อตัว เอ่อ สู สู เอ่อ สูซื่อพี่เห็นไหม จอด หายแล้วครับ จอด สุ เอ่อ สูซื่อ เดี๋ยว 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 เบิ่งเด้อสิเอาปากกามาเขียน อัน ให้ว่าจอดสิเห็น แนมเห็นบ่ เพราะว่าพี่บ่มีโทรศัพท์อีกเครื่อง โอ๊ย กลับหัวกลับหาง จอดเฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ มันเป็นบางช่วง ใช่ ช็อต ซูแฮนซึน จอดเห็นบ่ หายแล้วครับ จอด จอดเขียน เขียนไปแล้วเสิร์ช เสิร์ชเข้าหาเนาะ ทักมาเลยของบัว ตาม YouTube นี่แหละ หลังบ้านของบัวชื่อตามนั้นเลยค่ะ ซูแฮนซึน จอด ซู ซู ซูแฮนซึน ตัว S ตัว U ตัว E แล้วก็ตัว ตัว H ตัว A ตัว N แล้วก็ตัว S ตัว E ตัว N แฮนซึน อันนี้คือ Facebook Facebook พี่ จอด แต่แต่จังใดจังใดพี่ก็เคยคิดอยู่ว่าพี่สิขอหลังบ้านจอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปเมืองไทยนำกันเนาะจอดเนาะถ้าได้ไปน่ะจังเพราะว่ามันมันสิได้ฮู้ว่ามื้อมื้อใดมื้อใดจั่งซี้นะสิได้ไปไปพ้อกันถึงใดหม้องใดจั่งซี้นะจอดน้องบัวคือกันนะ ห้ามผิดสัญญานะคะ น้องบัวขา ห้ามผิดสัญญา ทักมาค่ะ เดี๋ยวบัว อ่า forward ไปให้พี่สุไม่ต้องกลัวหรอกพี่จอร์ดบักแตงโม บักบอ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 หยังน่ะบ่ล้ำจ้าว่าซั่นว่า <laughs> คุณจอร์ดหลังบ้านอือ